สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ กลุ่มพวกผมทำงานเสร็จแล้วนะครับ วันนี้กลุ่มพวกผมมาลง พื้นที่ นำถังขยะอัตโนมัติมาให้ ผู้ที่อยู่ในชุมชนลองใช้ดูนะครับ ขอเชิญคุณแม่ลองใช้ได้ไหมครับ
ค่ะ
ลองใช้
อ่าโอเค ค่ะ
เอ่อ
มันจะปิดเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
เอ่อคุณแม่คิดว่า ถังขยะอัตโนมัติของของเรานี้มีประโยชน์ต่อชุมชนยังไงครับ
อ่าประโยชน์กับชุมชนก็คือ ก็เป็นข้อที่ดีนะคะ เพราะจะได้ลดการสัมผัสขยะมูลฝอยในในพื้นที่ชุมชนนะคะ แล้วก็จะทำให้อ่าตรงกับความต้องการของชุมชนด้วย เพราะว่าช่วงนี้ก็คือโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ชุมชนเนี่ย อ่าสะอาดขึ้นแล้วก็มีขยะที่ อ่า สะอาดสะดวกแล้วก็สุขลักษณะในชุมชนที่ดีค่ะ
เอ่อแล้วคุณแม่มีข้อติชม ไหมครับ
อ่า ข้อเสนอแนะก็นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดอาจจะมีอ่าเจลอนามัยมาติดไว้ข้างๆก็ได้ หรือว่าติดไว้เป็นที่ไหนก็ได้เพื่อที่จะให้ให้คนที่มาทิ้งแล้วจะได้มีอ่าเจล ไว้ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพิ่มขึ้นสำหรับกลุ่มมากค่ะ
งั้นขอขอบคุณคุณแม่มากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายกลุ่มพวกผมทำโครงงานเกี่ยวกับถังขยะอัตโนมัติครับตอนนี้กลุ่มพวกผมทำโครงงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมเอามาทดสอบในชุมชนดูครับคุณยายลองขยะลองทิ้งดูครับ ครับ คุณยายมี คิดว่าคุณยายคิดว่านวัตกรรมของพวกผมสามารถช่วยแก้ปัญหาในชุมชนนี้ได้อย่างไรบ้างเหรอครับ
อ๋อ ถ้าถังขยะแบบนี้มันจะช่วยได้ก็คือลดการแพร่ของเชื้อโรคได้ เพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสกับขยกับถังขยะเลย ถ้าเราทิ้งมือเรามันก็จะไม่โดนกับถังขยะเลย ถ้าเป็นถังขยะทั่วไปบางทีเรา เราต้องไปเอามือไปกดฝาเปิดเองนะลูก
ครับ
เชื้อโรคที่ติดอยู่ในฝามันก็น่าจะมีนะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ไปสัมผัสถังขยะเลย มันก็คงจะให้ความปลอดภัยได้มาก
ครับ
ได้มากกว่าเดิม
ครับแล้วคุณยายมีความพึงพอใจเกี่ยวกับถังขยะนี้มากน้อยเพียงใดครับ
ถ้าถ้าคะแนนเต็มสิบยายก็น่าจะให้ให้เก้าไปเลยนะ เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ปลอดภัยดี ที่ว่าจะให้ปรับปรุงก็คือว่าอันนี้มันยังวางกลางแจ้งไม่ได้เนาะมันวางได้แต่ในร่มและก็ในบ้าน ถ้าไปไปไปเพิ่มไปพัฒนาเพิ่ม ไปครอบ ที่ว่ามันวางกลางแจ้งได้โดนฝนโดนแดดได้ไม่มีปัญหามันก็จะช่วยลด เออมลภาวะในในชุมชนได้เยอะอยู่ลูก
ข้อติชมของคุณยายก็คือมันยังสามารถวางกลางแจ้งไม่ได้มากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องไปพัฒนาขึ้นอีกนิดนึง ไปทำที่ครอบที่อะไรไม่ให้ฝนมันมันโดนสายไฟได้นั่น ดีดีมากอยู่ดีดีดีเยอะเลยแหละ มันจะช่วยไม่ให้เราสัมผัสเชื้อโรคโดยตรงมันจะลดลงได้เยอะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับนี้ กลุ่มพวกเราก็ได้ทำนวัตกรรมชิ้นนี้ ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณน้าลองทดลองใช้ดูครับ เอ่อ คิดว่านวัตกรรมของเรามีประโยชน์ต่อชุมชนมากน้อยเพียงใดครับ
อ๋อ ประโยชน์ของนวัตกรรมนี้เหรอ ก็เป็นการอำนวยความสะดวก อืม ให้ สามารถทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง แล้วก็ ป้องกันสุนัขมาคุ้ยขยะ อืม ครับ
แล้วคุณน้ามีความพึงพอใจมากน้อยเพียงใดครับกับนวัตกรรมนี้ครับ
อ๋อ พอใจมากครับ ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมดีนะ ครับ
แล้วมีข้อติชมอะไรเกี่ยวกับนวัตกรรมนี้ไหมครับ
อ๋อ ไม่มีครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดี มีประโยชน์ต่อสังคมครับ ขอบคุณครับ
มากครับ